สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับคลิปมีนานะคะ วันนี้เราจะมาให้น้องๆดูเขาหุบป่าตาดนะคะ จะพาเดินดูกันนะคะนี่คือหินย้อยนะคะ หินย้อยที่มันใหญ่มากเลย มัน ย้อยแล้วยาวมากหน่อยนะ ดูสิคะ มันจับไม่ได้นะ ก็ตามมาต่อนะ ตอนนี้ก็เป็นหินย้อยที่มันจะใกล้กันแล้วแต่มันยังไม่ใกล้นะคะ ดูสิคะ ดู เองแล้วจะลงไหน
ไปที่เดิมไปเลย
กลัว นี่นะคะก็คือทางลงนะ มันเสียวๆ
ดูก็ลูก
ตามมาค่ะตากล้อง ดูสิคะมันก็จะมีทางเดินเรียบๆอย่างนี้นะคะอย่างที่แม่หนูเดินนะคะก็ แล้วก็จะมีหินอยู่อย่างเดิม ก็ตามมานะคะ มีต้นอะไรมากมายแล้วก็มีหิน แล้วก็มีต้นไม้อันนี้มา มีนะคะแล้วมันเรียบด้วยอ่ะต้นมันอ่ะ แล้วมา ก็มีป้ายอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีต้นไม้อย่างเดียวเลย ตามมานี่ค่ะ แม่มาดูนี้ก่อน
ต้นคูณ
ต้นปูน
คูณต้นคูณ
นี่คือต้นพลูนะคะต้นพลูกับสภาพเป็นแบบนี้เป็นใหญ่มากเลยนะคะ
ต้นภูพร
ต้นพลูพรนะคะ ต้นพลูพรสิคะ
ใหญ่มาก
สวยมากเลยนะคะ
ไป
ไป ตอนนี้ ตากล้องดูสิคะตอนนี้รู้สึกความเย็นมากเลย
เราก็เดินไปเรื่อย แล้วเราก็เดินดูป่า
แล้วก็เดินดูป่าไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีหินด้านหน้าหินใหญ่นะคะ มันเหมือนข้ามลง
อุ้ยสวยจังเลย
แล้วก็มีหินย้อยด้วยนะคะ
ไหนน้องมีนาพาขึ้นไปดูหน่อย
ฮะขึ้นเหรอ
เขาปีนเขา
งั้นปีนเขาไป
เขาเรียกอะไรมีนาไปพาพ่อไปดูดิเขาเรียกอะไร
ฮะ
หินงอกหินย้อยไปดู
หินงอกหินย้อยนะคะ อันนี้คือ หินงอกหินย้อยนะคะ
โน่นหินงอกหินย้อยอยู่ข้างบนนู่น
เฮ้ยน่ากลัว ตาบายแม่กัน นี่ขึ้นได้อยู่นะ ตามมาหาตะกอบกุ้ง นี่นะคะก็คือหินมากหินย้อย
หินงอก
หินงอกหินย้อยนะคะ ถามจริงมันเดินยากมากเลยเนาะแม่ อุ๊ย
สวยว่ะ
เลย ดูสิคะ ทางตันแล้วค่ะตอนนี้
ไม่ตันหรอกมันเขาให้โค้งไป
ฮะ
นี่
สวยไหมคะ แล้วก็ ไม่พูดอะไรเลย แล้วก็ดูสิคะ บางหินมันก็เรียบตรงนั้นอ่ะ โอ้ บางหินมันก็ไม่เรียบแม่ไปไหนเราด้วย
มันเหมือนทางตันเลยอ่ะ
รังแต่ไง
มันไปทางไหนได้อีกอ่ะ
โอ้ แม่เราด้วย แม่ เราด้วย ปุ๊บ ตากล้อง ตอนนี้เรามาโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้ ทางเรียบมากเลยนะคะทางเมื่อกี้มัน ทางรู้สึกตันนะคะแล้วก็ตามมา
เหมือนแบบว่าผจญภัยเลยนะ
ใช่ผจญภัยแน่เลยแล้วก็
ก็มันเป็นพื้นที่ผจญภัยไง
เดินตามไปตรงนี้นะคะ
เราไม่ไปงูนะ
ฮะทางเดินอยู่ไง
ไปทางนู้นกันเนี่ยแหละค่ะ ไปดูก่อนไปดูอะไรมาให้ ก็ตามมา โอ้มีต้นไม้ด้วย จริงๆมันมีต้นไม้อยู่แล้วแหละ มันโค้งนี่นา ตามมาค่ะตากล้อง
ฝนตกมั้งเนี่ย
กระโดดมาเลยค่ะ ดูสิคะตรงนี้วิวสวยมากเลย เดี๋ยวถ่ายไปข้างล่าง ตรงนี้ก็มีรอยตีนคนเดินอยู่นะ
ตุ่น รูตุ่นเต็มเลย
อืม
ตามมา ตามมาตามมา
เยอะ
ดูก็มีต้นไม้ด้วยนะต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ ไปดู ทางเริ่มเดินไม่ค่อยได้ เอาตรงนี้ก็เป็นทางเดินแบบนี้เป็นรูปนะคะ
ไป
ตาก็มองเห็นไหม มีอะไรตีหมาด้วยดูสิคะ
อืม
ดูดูดู เอ้ยอย่าน้ำหนูเป็นคนน้ำไม่ใช่หรอ มีหินย้อยอีกแล้วนะคะ สุดทางแล้วค่ะ ตากล้องถ่ายอะไรจริงนะไม่ถ่ายนี่เลย เขาบอกอะไรเนี่ยอันนี้
ให้ไปตรงนู้นมั้ง
เขาไม่ให้ไปแต่เขาทำสัญลักษณ์ให้ลงไปข้างล่าง ถ้ามาถึงตรงนี้เราให้ลงไปข้างล่าง
ใช่ ตอนนี้เราก็เดินตามไปทางตรงนี้นะคะ ก็มีหินเยอะมาก แต่ทีนี้ก็เหมือนปากจมไฟอะค่ะ ที่นี่ก็มีหินเยอะหน่อยนะคะเพราะมัน เรื่องนี้ก็อะไรเนี่ยมันอยู่กับต้นมันอยู่กับหินเลยอ่ะ นี่ต้นอะไรแม่มีป้ายอยู่เนี่ย
ปอหูช้าง
ต้นปอหูช้างนะคะ อันนี้คือต้นปอหูช้างนะคะ ตามมา ก็มีหินเยอะดูดินี่หินอีกหินอีกหินอีก นี่ก็ใบไม้อีก หินก็เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันที่ผจญภัยหินนะ ดูสิหินอีกแล้ว ท่านผู้ชมจะบอกให้นะต้นไม้มันเยอะหินมันเยอะอะไรเยอะหมดเลย ที่เขาปลูกนี่ก็คือเขาปลูกอยู่เนาะ นั่นแหละ
อืม
โอ้ อันนี้เขาเล่นกันอย่างนี้แม่ <laughs> เฮ้ยตากล้องตั้งขนาดนั้นเลย
นี่นะใส่แมสลูกมีคน
นะเออใช่จริงด้วย
บอกให้เพื่อนๆอย่าลืมใส่แมสมาเที่ยวกัน
ก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะตากล้อง อันนี้อะไรเนี่ย
เขาให้บอกเพื่อนๆ ตะขาบกิ้งกือ
กิ้งกือมังกรสีชมพู
กิ้งกือมังกรสีชมพูนะคะ ไม่รู้มันอยู่ไหน
ไปหากันไหม
ไม่เอา
โอ้ กลัว
ไปค่ะ ก็มีปลวกหอยด้วยนะ ดูสิคะ
มีเถาวัลย์ด้วยตรงนี้
มาแล้วกลับมา
ทำไมมันเป็นหนามนี้วะเหมือนที่บ้านเรามันไม่เป็นหนามนี้นี่หว่า
ใช่คนละสายพันธุ์
เดี๋ยวก็โดนทิ่มโทรศัพท์นะคะตา
ต้นไม้
ต้นไม้อะไรอีกแล้วเนี่ย
ฮะ ต้นอะไร
ต้นหมาก
ที่ต้นอะไรอะค่ะ เหมือนเรากลับไปที่เดิมกันเลยนะ
ต้นหมาก
เรากลับไปที่เดิมแน่นอนเลย
ที่เดิมลงเออที่เดิมจริงเหรอ ไปเดินไปดู เรากลับมาที่เดิมอ่ะ
อืม
ตอนนี้เราก็กลับมาที่เดิมนะคะ
ก็มันก็เป็นทางวนกลับไง
ไม่มีทางไปแล้วเหรอ
หมดแล้วมั้ง
อ๋อ
เราไปหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่า
ฮะ
อืม
อะไรนะ
ยังไงจบคลิป
ไม่น่าจะคลิปแล้ว
คลิปก็เท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องมีนาด้วยนะคะบ๊ายบาย